ดีในวันพ่อนะเจ้าซึ่งเราจะมีการประดิษฐ์ในส่วนของโบถวายอาลัยในวันนี้นะเจ้าและก็ขอต้อนรับในส่วนของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลไชยสถานเฮาทุกท่านเลยนะเจ้ารวมตลอดถึงพนักงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลเฮาที่จะร่วมกิจกรรมกันในวันนี้เจ้า
ในนามของเทศบาลนะครับต้องขอต้อนรับนะครับผมในส่วนของสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็รวมไปถึงทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รวมไปถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลนะครับ วันนี้นะครับทำความดีในวันพ่อนะครับ เพื่อจะได้ถวายนะครับ
เจ้าสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะเจ้าเดียวสักกรรมนะเจ้าซึ่งวันนี้เราจะได้เรียนจะได้เป็นผู้กล่าวต้อนรับนะเจ้าคณะผู้มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะเจ้าและหลังจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญในส่วนของตัวแทนจากสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่นะเจ้าที่จะได้กล่าวความรู้สึกและก็กล่าวสักเล็กน้อยเกี่ยวกับการ ในช่วงระหว่างนี้นะเจ้าก่อนที่เฮาของแผ่นดินนะเจ้าโดยการทำความดีในวันพ่อก็คือในวันพรุ่งนี้ก็ตรงกับวันสำคัญอย่างวันหนึ่งก็คือวันพ่อแห่งชาตินะเจ้าหรือว่าวันพระราชสมภพขององค์ในหลวงเลยรวมใจกันทำ
ในส่วนของในการแจกนะครับ ในวันเด็กแห่งชาติที่ใกล้จะมาถึง นะครับ ซึ่งโดยเรา
ทวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจะได้เข้าสู่ช่วงพิธีเปิดของการดำเนินกิจกรรมและก็จะได้ส่งมอบในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่เราได้รับการ
สมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ <coughs> ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลไชยสถาน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน กับผม นายอังกูลจันทวงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลไชยสถาน รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนต้อนรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทำความดีในวันพ่อ เพื่อถวายอาลัยพระแม่ของแผ่นดินในวันนี้ ตามที่สำนักพระสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนกชนนีพันปีหลวงแสดงความจงรักภักดี และถวายความอาลัยต่อพระองค์ท่าน เทศบาลตำบลไชยสถาน ได้ร่วมกับชมรมทำความดีในวันพ่อ เพื่อถวาย บรมมหาภูมิพลอดุลยอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงมีการ และนำแจกจ่ายแก่ประชาชนในพื้นที่ทั้งแปดหมู่บ้านในตำบลไชยสถาน เพื่อให้ประชาชนได้มีสัญลักษณ์แสดงความเคารพ แสดงความอาลัย น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวง และเกิดความพร้อมเข็มกลัด เพื่อนำไปประดิษฐ์เป็นสัญลักษณ์แห่งความอาลัยต่อไป โอกาสนี้กระผมในนามเทศบาลตำบลไชยสถาน และพสกนิกรตำบลไชยสถาน ขอต้อนรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทำความดีในวันพ่อ เพื่อถวายอาลัยพระแม่ของแผ่นดิน ด้วยความยินดียิ่ง และมาณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่าน
ผู้บริหาร ท้องถิ่น ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลไชยสถานแล้วก็ผู้เข้าร่วม กิจกรรมวันนี้เนาะ โครงการนี้ขึ้นมาตั้งแต่ ไว้หลังจากที่ตามประกาศของสำนักพระราชวังที่ขอความร่วมมือนะในส่วนของข้าราชการเองเนี่ย หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีข้าราชการทุก ทางท้องที่ท้อง จะสนับสนุนหน่วยงานหรือองค์กรชุมชนไหนก็ตามที่ต้องการเราทำตั้งแต่เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนาะแล้วก็นำไปมอบให้กับนักเรียนโรงเรียน ที่ในตำบลแม่เหียะไปส่วนหนึ่งเหมือนกัน ที่นี้จะเป็นที่ที่สองนะครับก็สิบวันเนี่ย ขอท่านหลายคนอาจจะต้องใส่เสื้อสี บางคนพนาสตรี ตำบลได้ หมู่ที่ห้าบ้านดอนปินมาช่วยพอจะเป็นพี่เลี้ยงหรือบางคนบางท่านก็อาจจะทำได้แล้วนะครับขอเดี๋ยวสักกรรมจะขอมอบ อุปกรณ์ให้กับทาง เทศบาลตำบลไชยสถานเพื่อดำเนินการต่อครับยินดีกับทุกท่านสำหรับที่
น้อย
เป็นไปได้หนึ่งท่านสิบชิ้นนะครับและเดี๋ยวเราจะเพิ่งมาส่งมาส่ง ท่านวันนี้นะครับนะครับเดี๋ยวทางทางชมของการถวายไว้อาลัยนะครับให้กับพระแม่ของแผ่นดินนะครับผม
แค่นี้พันกันไปสองรอบแล้วก็อันนี้ลอดตรงนี้ แล้วก็อันนี้มากัน
หืม ฮัลโหล เอาอย่างมาเดาก่อน องคมนตรีประกอบอย่างนอก